สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้มาฝึกทำโจทย์คณิตศาสตร์ ป หก กันนะครับ เรื่อง การหาความยาวรอบรูปของวงกลมนะครับ มีโจทย์ตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับข้อสองข้อสาม ข้อสี่นะครับคลิปนี้ก็มีสี่ข้อนะครับลอกโจทย์ตัวอย่างแล้วฝึกทำกันเลยนะครับ เราจะทำกันแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องตัดต่อวิดีโอนะครับเอาพร้อมแล้วข้อที่หนึ่งเริ่มกันเลย นะครับข้อที่หนึ่งก็วาดภาพประกอบ จะเห็นว่าข้อนี้มี รูปอย่างนี้นะครับสองส่วนส่วนด้านบนก็เป็นครึ่งหนึ่งของวงกลมนะครับส่วนด้านล่างสี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ เซนติเมตร ถามว่าเส้นรอบรูปเท่าไหร่นะครับ เส้นรอบรูป ก็ประกอบด้วยสองส่วนนะครับส่วนที่เป็นครึ่งหนึ่งของด้านบนกับด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยเรารู้แล้วนะครับสี่สิบสอง ก็ แทนสี่สิบสองไปเลยส่วนด้านบนนะครับด้านบนสังเกตเป็นครึ่งหนึ่งของวงกลมนะครับ ครึ่งหนึ่งของวงกลม ก็คือเอาสองไปหารวงกลมมีเส้นรอบรูปเท่ากับสอง พาย r นะครับ เราก็สี่สิบสองก็ บวกกับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสองพายคือยี่สิบสองส่วนเจ็ด r r คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเรามีเส้นผ่าศูนย์กลางสี่สิบสอง เราก็หารสองนะครับเพื่อไม่ต้อง หารไปหารมาหลายครั้งจากนั้นก็เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนมันมันสามารถที่จะตัดกันได้ง่ายๆนะครับน่าสี่สิบสองบวกนี่ตัดตัด ตรงนี้ตัดได้หนึ่งได้หนึ่งนะครับได้หนึ่งได้สิบเอ็ด ได้เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก สี่สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือสิบเอ็ดคูณหก สิบเอ็ด หกก็หกสิบหกนะครับบวกกันสุดท้ายก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย แปดเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ตอบ หนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรครับ ตัวอย่างข้อที่สอง ข้อที่สอง บอก แบ่งวงกลมออกเป็นสี่ส่วนนั่นเองนะครับถ้าวาดไม่สวยก็อภัยด้วยนะครับตรงนี้ห้าสิบหก วงกลม แล้วแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนั่นเองข้อที่สองแล้วเอามาพิจารณาแค่ส่วนเดียวนะครับแล้วบอกส่วนนี้ห้าสิบหก นะครับส่วนนี้คือรัศมีของวงกลมเพราะนั้นตรงนี้ก็จะห้าสิบหกด้วย ยังเหลือ ด้านนี้อีกด้านหนึ่งนะครับด้านนี้สมมุติเป็นด้านด้าน A นะครับ รอบรูปของเราก็จะเท่ากับ ห้าสิบหก บวกห้าสิบหกหรือห้าสิบหกคูณสองก็ได้นะครับบวกกับ A ทีนี้ A เท่าไหร่ A เอาหา A ข้างนอกแล้วกันนะครับ A เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ของเส้นรอบรูปก็คือสอง พาย r นะครับมองเห็นไหม เศษหนึ่งส่วนสี่คูณสองคูณยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ก็คือห้าสิบหกนะครับจากนั้นสองตัดสอง เจ็ด ตัดเจ็ดได้แปด ห้าสิบหก นะครับ ตรงนี้แปดคูณยี่สิบสองนะครับแปดคูณยี่สิบสอง แปด สอง สิบหก ทดหนึ่ง แปด สอง สิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ อันนี้คือส่วนส่วนด้านนอก เพราะฉะนั้น ห้าสิบหกบวกห้าสิบหก บวกห้าสิบหกบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ ห้าหกบวกห้าหกได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อย สิบสองบวกหนึ่งเจ็ดหก ได้เท่ากับ แปด แปด สองได้สองร้อยแปดสิบแปดหน่วยเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตร เราก็ตอบว่า สองร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรนะครับ ก็ เป็นคำตอบของข้อนี้ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สาม อ่าแล้วมีสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ ด้านนี้ยาวสิบสี่ ถามว่าเส้นรอบรูปเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราตัดมานิดนึงจะสังเกตส่วนสี่ส่วนนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ อันนี้สิบสี่ด้านนี้สิบสี่ด้านนี้ก็สิบสี่ด้วยเหลือด้านนี้ด้านเดียวนะสมมุติด้านนี้เป็นด้านด้าน A นะครับ เพราะฉะนั้น รอบรูปความยาวรอบรูปก็จะเท่ากับสิบสี่คูณสาม บวกด้วย A นะครับ ทีนี้ A A คือครึ่งหนึ่งของ ครึ่งหนึ่งของวงกลมนะครับ เพราะฉะนั้น A เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยสอง พาย r นั่นเองนะครับ หนึ่งส่วนสองคูณสอง ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ในที่นี้ความยาวด้านนี้สิบสี่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สิบสี่ด้วย ซึ่งคือมันคือเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลม เพราะฉะนั้นรัศมีก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางหารสองนะครับ ตัดตัด ตัดเหมือนเดิม สอง หนึ่ง สอง สอง สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นนำ A มาแทนตรงนี้นะครับ ก็จะได้ สิบสี่คูณสามได้ สี่สิบสอง บวกกับ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปของข้อนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น หกสิบสี่ หน่วยเป็น หน่วยเป็นเมตร ตรงนี้ก็บอกว่าเมตรมา โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่า หกสิบสี่ เมตร นะครับ ต่อไป ข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ ข้อที่สี่ โจทย์บอกว่า เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วตัดส่วนนี้มานิดนึงเป็น ครึ่งวงกลมด้านนี้ยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรด้านนี้ยาว สี่สิบ เซนติเมตร ถามว่าความยาวรอบรูปเท่าไหร่นะครับ สังเกตตรงนี้ตรงนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นรอบรูป เราประกอบด้วยสี่ส่วนนะครับส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้เท่ากันก็คือด้านนี้สี่สิบด้วย แล้วก็สมมุติด้านนี้เป็นด้านด้าน x แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นรอบรูปก็จะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด บวกกับ สี่สิบ บวก สี่สิบ แล้วก็บวก x ตรงนี้อาจจะเขียนเป็น สี่สิบคูณสองก็ได้ ครับเราไปหา x มาก่อน x สังเกต x คือครึ่งหนึ่งของวงกลมเพราะนั้นมันคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย สอง พาย r เศษหนึ่งส่วนสองคูณ สอง ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r r ปุ๊บเราไม่ทราบแต่เรารู้ตรงนี้เพราะนั้นมันเท่ากันนะครับเท่ากัน ซึ่งมันคือเส้นผ่าศูนย์กลางเพราะฉะนั้น r ก็คือเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสองนั่นเอง ครึ่งหนึ่งของนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง ตัดทอนเป็นอย่างต่ำตัดตัดหนึ่ง สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้ สามสิบสาม เพราะฉะนั้นรอบรูปก็จะเท่ากับยี่สิบเอ็ดบวกสี่สิบบวกสี่สิบบวก สามสิบสาม เท่ากับ แปดสิบ หนึ่งร้อยหนึ่งบวกสามได้ หนึ่งร้อย สามสิบสี่ หน่วยเป็น เซนติเมตรนะครับก็ตอบหนึ่งร้อยสามสิบสี่เซนติเมตรนั่นเองนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับยังไงลองฝึกทำดูนะครับ มีโจทย์ตัวอย่าง ให้ลองไปฝึกทำเล่นๆนะครับ โจทย์ตัวอย่าง สองข้อนะครับ อ่ะมาโจทย์ตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ถือเอาไว้เป็นการบ้านนะครับ ลองทำดูข้อหนึ่ง ข้อสอง โอเคจบคลิปนี้ไว้เท่านี้หวังว่าคงได้รับ ลองไปฝึกกันนะครับยังไงส่งคำตอบมาล่างคลิปก็ได้ครับโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ